That's a drop top coupe, said you wanna drive it down real soon.
อ๋อป่านี่เหรอที่บอก
ใช่ใช่ป่านี่แหละที่บอก
อุทยานนั้นนั่นเหรอ
แต่ว่าวันนี้เรามาเลาะไกลแล้วเนี่ย จากหนองหานมาสว่าง เพื่อจะกิน อันนี้คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพยอะไรอะ
สมเด็จพระยุพราช
บ้านไม่ใช่บ้านสว่างแดนดิน
สว่างแดนดิน อาคารผู้ป่วยในห้องแลบน่าจะอยู่ตึกใหญ่
ใช
แม่ก็อยู่ตึกเขาเดาว่าอยู่ตึกนั้น
่ พี่ว่าอยู่ตึกนี้ปะอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวโอจะรอพี่ไหม เดี๋ยวไปด้วยกัน
ไปด้วยกันก็ได้ปะ
จะได้หลงด้วยกัน โอ้ดูหมาสิ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากมันมีเจ้าของไหมเนี่ย มันจะใจดีไหมอ่ะ เฮ้ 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 ถามทางหน่อยดิเอาไม่บอกก็ได้ แต่เขาก็บอกเราว่าอยู่ห้องฉุกเฉินปะอ่ะแต่ห้องฉุกเฉิน การตรวจส่องกล้องอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เออสองห้องก็คือ
อ๋ออ๋อโอเคของหมอ เราไปถามตรงโน้นดูไหม
เออ ต้องถามเจ้าหน้าที่
ก็คนเมื่อกี้พี่ก็ดูหน้าเหมือนเจ้าหน้าที่
ไม่ไม่ค่ะเนี่ยเจาะเลือดเอ็กซเรย์
ไม่ใช่เหรอ อ๋อใช่แล้ว แต่ว่าหรือว่าเขาจะแยกห้องเจาะเลือด สรุปว่าอยู่ชั้นสอง
I just wanna love you like I do, 'cause I never had someone like you. Ain't nobody got this love, got me cuffed. Ain't nobody, babe. All I need is love. I just wanna run away with you. I'm just hoping that you see and you notice. Can't stop with the way I've been falling. Fall back 'cause I
ไม่ไม่เราเคยกินไปกินด้วยกันแล้วมันไหม้จำได้ไหม
เออ
ตรงเนี้ยไหม้
<laughs> เราจะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะโม
เออ
catch when you're falling. I just need to know you're mine when I'm coming. Girl, let me provide you need. Freaky girl under the sheets. But you love when things start slowing down. I know you got me, babe. There's a drop top coupe, said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do.
เนื้อเนี่ยมันกินได้โอ้มันไม่ต้องสุกมันก็กินได้ แต่หมูมันต้องสุกมันถึงจะกินได้
'Cause I never had someone like you. Ain't nobody got
อืมอร่อย โอเค
<laughs> เนี่ยมากินร้านที่หลิวแนะนำเลยนะจ๊ะ
อืมใช่
เด็กๆเขากำลัง
Can't stop with the way I've been falling. Fall back 'cause I catch when you're falling. I just need to know you're mine when I'm coming. Girl, let me provide you
ที่สองจ้า
need. Freaky girl under the sheets. But you love when things start slowing down. I know you got me, babe. There's a drop top coupe, said you wanna drive it down real soon. I just wanna
อ้อนเป็นไงบ้างอ้อนเรามีแฟนยัง
เอ๊ะ
love you like I do, 'cause I never had someone like you. Ain't nobody
เขายังไม่เล่าให้พี่ไก่ฟังใช่ไหม
ว่า
ให้ไก่อย่าเล่าไปนะ
เออไม่เล่าหรอกเนี่ยอยู่ในคลิปแล้ว
เอา
พี่อัดคลิปไปเลยพี่ไม่เล่าหรอก
ไม่ งั้นไม่พูด
อ่ะก็ได้
Got this love, got me cuffed. Ain't nobody, babe. All I need is love. I just wanna run away with you.
แต่ตอนนี้พี่อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอ่ะ
เขาให้มาเยอะเกินไปอ่ะ
อืม
มันก็ว้าวหรอก ตอนแรกอ่ะ
เนอะ
แต่ตอนนี้มันเริ่มเยอะเกินไป
อืมไปหมดแล้ว
ไปหมด <laughs> เหลือเราสองคน
อืม เออ
เรามาโต๊ะที่สองโต๊ะแรกเข้าไปตั้งนานแล้ว
อืม
มันเยอะมากเลยเหรอ
ใช่ไหมคิดตังค์ไหม
คิดตังเลยเหรอ
อืมยังไง
เขาไปนอนในรถไปเดี๋ยวพี่รอนั่งรอเนี่ย มันแย่แล้วก็ออกมากินอีก ประสบการณ์สอนให้เรารู้ว่าเราต้องหมั่นเติมน้ำบ่อยๆ
อืม ไม่เคยแห้งเลยคราวนี้
อืม
อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วก็พอเหอะ
อืม
ยอมรับชะตากรรมเลย ดูดิเหลือตั้งเยอะนะ เราไม่อยากให้เหลือหรอกแต่ว่าเราสั่งไปนิดเดียวเหมือนพระเจ้าให้มาเยอะน่ะแล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่อิ่มไงเราก็ไม่คัดค้านอะไร
ไม่เหรอคะ
ไม่ไหวจริงๆค่ะเนื้ออร่อยมาก
ไม่เป็นไรเหลืออย่างนี้ไม่เป็นไรแต่คอมเมนต์เหลือ
อ๋ออ๋อขอบคุณค่ะ เนื้ออร่อยมากค่ะแต่ว่าหนูไม่ไหวจริงๆกินให้หมดนะจ๊ะเอาลงอ่ะ
ไม่มันหมดแล้วเนี่ยมันมีแต่กุ้งเจ๊แหละนี่
เอาเอา <laughs> กุ้งของพี่เหรอ
เออ เจ๊เป็นคนสั่ง
แหม
รักกัน <laughs> รัก รักกันมาทันที
โอ้ ก็ได้ก็ได้ก็ได้
มีไหม
มีจริงๆแล้วร้านข้างๆน่ะ
อ้าวเหรอ
เออแต่ว่ามันปิดไปแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปหาร้านอื่น อ่ะ
พรุ่งนี้วันอะไรนี่
พรุ่งนี้วันพฤหัส
อ๋อ ยังไม่วันศุกร์อีกเหรอ
พี่เพิ่งทำงานแค่วันเดียวเองโอ้ให้พี่ทำงานอีก2 วันเถอะ
จันเรืองเหรอที่พูดเมื่อกี้นะ
เออเออเอออีกนิดนึงก็พังโคนแล้วค่ะ นี่ไงโอทางเลี้ยวเข้าไอ้รีสอร์ทอะไรนะคาเฟ่เครื่องบินอะ
อ๋อมันอยู่
Sea and Star
สว่างเหรอ
เออมันอยู่สว่างนี่แหละ
เออทำไมเราไม่ไป
นี่มันจะ2 ทุ่มแล้วค่ะมันต้องเป็นร้านนมสดแล้วล่ะ สงสารหลิวเนาะมันไม่ได้มาด้วยมันก็เหมือนมันมาด้วยนะ
เออ
ร้านของคาวอะไรก็ถามมันของหวานก็ยังถามมันอีก ไม่เมื่อกี้หลิวบอกพี่อยู่แต่พี่มัวแต่คุยกับคุณยาย
เนี่ยตามที่เขาเจ้ารีวิวเลย
เป๊ะเลยใช่ไหม
เออรอของนาน
อ่า
รอของนานแล้วเพราะว่าเหมือนแบบว่าเขาก็บอกแล้วแหละว่าอันนี้แต่ว่ารสชาติดีก็ถ้าใกล้จะหมดก็ให้รีบสั่งเลย
อืม เออ
เออแล้วก็คุณป้าคุณลุงใจดีมากอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใจดีมากๆเหมือนเพื่อนทำกันอยู่สองตายายเอ็นดู
อืม อืม เออแล้วน่าจะกินพิซซ่าเนาะ
หลังจากที่กินอิ่มแล้วเนี่ยนะ
ไม่เราน่าจะ
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเมื่อมีคำว่าน่าจะ
กินคือคนละถาดลองกินดูแพง
คนละถาดเลยเหรอ
เออ
โอเค
บ้านหลิวนี่คือต้องถึงก่อนสว่างใช่ไหม
ใช่คือหลิวเป็นคนต่างจังหวัดที่ทำงานที่หนองหานแต่บ้านใกล้ที่สุด
เออว่ะเออเนาะ
อู้เขามีแพนด้าฟู้ดด้วยดูสิ
เออนะอำเภอเราไม่มี
มีเจ็ตนี่เขาเจ้าก็โอ้
เออ
เขาก็จะอยู่ไม่ได้เลยขนาดเขาเจ้ารับจ้างเป็นรอบๆเองเขาเจ้ายังอยู่ไม่ได้เลย
มันแพงไง
โอ้มันแพงจริงแหละ นั่นเห็นไหมโอคืนที่มืดที่สุดเราจะเห็นดวงจันทร์ชัดที่สุด
มืดเหรอดีก็ต้องเปิดไฟสูงเลย
เดี๋ยวเลยจุดนี้ไปเดี๋ยวพี่จะฟาดให้ โอไม่ต้องห่วงโอทันเวรดึกแน่นอนต่อให้พี่ขับ
ไม่ <laughs>
20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอก็ทันไปอยู่เวรดึก
ต้องบอกหรือว่าหนูไม่ต้องกลับบ้านนะเดี๋ยวพี่กลับให้ อยู่นั่นต่อเลย
<laughs> บ้านหรืออยู่ไหนส่ง GPS ให้ด้วย
เออ
ใครเป็นคนคิดว่าเวลาคนไข้คุณปู่คุณย่ามาโรงพยาบาลให้คิดถึงว่าให้เราดูแลพ่อกับแม่
เออ
พ่อกับแม่ข่อยเนี่ยบอกข่อยเคียงทุกคำเลยเด้
เที่ยง เออ
เฮ็ดบ่ได้ข่อยสิว่าให้พร้อม
เออ
เว้าบ่ม่วนป่านนี้พร้อม
<laughs>
คนไข้ก็คงสิอึ้งเนาะ
พี่ตายแกจะเริ่มแล้วด้วยพี่ตาย
เออพี่ต่ายเริ่มละเมย์ยังคีบอยู่
เออ พี่เมย์ก็เริ่มแน่แล้ว
เออแต่ว่าเมย์เพิ่นมีประสบการณ์มันก็อันนี้อยู่เออ
เออ
คือใช่
สแกนตู้หน่อยแม่แม่แล้วก็แสดงออกไปแล้วก็เทสแค่คนไหนยังบ่เป็น
เออ เป็นจุดทดสอบความใจเย็นจริงๆนะ
เออ
ไอ้รับแลบเนี่ย
อืม
จบแล้วภารกิจ
จบแล้วถึงแล้ว
ภารกิจอะไรภารกิจไปรับน้ำยา
ไปกินหมูกระทะ
พูดให้มันเป็นงานเป็นการหน่อยสิเดี๋ยวว่าเออ
<laughs> ภารกิจไปกินหมูกระทะ
ค่ะมันเราไม่ได้กินกันนะเราไปเอาน้ำยามานะคะน้ำยาหมดก็เลยไปยืมข้าเจ้ามาที่โรงพยาบาลสว่างแดนดิน
ใช้เวลา5 นาทีในการเดินกันเดิน
<laughs> นับเวลาหลงทางด้วยสิ
<laughs> เออ
ถามหาว่ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ไปทางไหนคะ
เออ
แล้วก็จบลงด้วยโอเค เอาตอนที่ไปรับน้ำยาไม่ถึง1 นาทีเถอะ
เออ
แล้วก็ ไปกิน
ไม่มีใครมาสนใจเราเลยเนาะเดินเข้าไปแบบงงๆ
<laughs> เขาไม่ห่วงอะไรเลยเลยว่าเราเอ๊ะ
คือ เออเออใช่แบบ
ฉันแบบน่าไว้ใจเหรออะไรอย่างเงี้ย
ประมาณว่า เออแบบเดินเข้ามาดึงคือถ้าเราเดินไปห้องสุดก็คือสุดได้เลย
ใช่
เอองงงง
ฉันก็จะขโมยอะไรฉันก็จะขโมยได้มาแบบว่าไม่มีใครเอะใจอะไรเลย
ใช่เออ เอาจริงๆมันไม่มีคนมาเดินมาแบบเอ้ยติดต่ออะไรคะอะไรเงี้ยสมมติ
อุ้ยมันจอดได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อุ้ยเลิศอ่ะโอเคโอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย